ยุงเป็นพาหะนำโรคได้หลายชนิด ในการทำสวนเนี่ยเราจะมีต้นไม้เยอะเป็นที่หลบซ่อนอาศัยของยุง เป็นอันตรายต่อคนที่ทำสวนเป็นอย่างมาก ในวันนี้เราก็เลยจะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำโดยการทำสูตรไล่ยุงจากของใช้ภายในครัวเรือน วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน เพื่อที่จะง่ายต่อการดึงเอาคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยออกมาใช้งานให้ได้มากที่สุด เราจะใช้กลิ่นของสบู่เป็นตัวไล่ยุง เนื่องมาจากว่ากลิ่นของสบู่เนี่ยจะเป็นกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยมันไม่ใช่กลิ่นของธรรมชาตินะครับ ยุงจะไม่ชอบ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อน จะช่วยในเรื่องของการรักษากลิ่นให้คงอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งถ้าสบู่ยังมีความชื้นอยู่ จะทำให้สบู่เนี่ยส่งกลิ่นได้นานขึ้น หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปอีกหนึ่งช้อน จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยให้กลิ่นของสบู่เนี่ยมีความแรงมากขึ้นหรือฉุนมากขึ้นสำหรับน้ำส้มสายชูนะครับเราจะเติมหนึ่งช้อนหรือเติมให้พอท่วมเนื้อสบู่ก็ได้ ต่อจากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะนำไปวางหรือตั้งไว้บริเวณใกล้ๆกับตำแหน่งที่เราทำงาน วางไว้ในทิศทางที่เหนือลม ถ้าเกิดมียุงเยอะเราสามารถเพิ่มจำนวนแล้วก็นำไปตั้งหลายๆจุดก็ได้ ใช้งานได้จนกว่าน้ำส้มสายชูจะแห้ง ถ้าเกิดน้ำส้มสายชูแห้งแล้วเราก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปใหม่ สูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก ไล่ยุงได้เป็นอย่างดีแล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจนทำได้ง่ายโดยอาศัยของใช้ที่มีอยู่ภายในครัวภายในบ้านเราอยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีความปลอดภัยในการใช้งาน สูตรไล่ยุงจากของใช้ภายในครัวเรือน สูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เรามีสูตรไล่ยุงจากของใช้ใกล้ตัวมาแนะนำนะครับ สำหรับยุงแล้วสามารถสร้างความรำคาญได้ แล้วก็เป็นพาหะนำโรคได้หลายชนิด ในการทำสวนเนี่ยเราจะมีต้นไม้เยอะ ซึ่งมันจะเป็นที่หลบซ่อนอาศัยของยุง ถ้าเกิดเราเข้าสวนในช่วงเช้าตรู่หรือจะเป็นช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะครับ เราจะโดนยุงเข้ามากัดเป็นอันตรายต่อคนที่ทำสวนเป็นอย่างมาก และในวันนี้เราก็เลยจะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำโดยการทำสูตรไล่ยุงจากของใช้ใกล้ตัวหรือของใช้ภายในครัวเรือนนะครับ สำหรับอุปกรณ์หรือวัสดุที่เราจะนำมาทำในวันนี้นะครับ หลักๆเลยก็จะมีสบู่ จะใช้สบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ จะเป็นเศษสบู่ก็ได้ แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำส้มสายชู ซึ่งอัตราส่วนในการใช้วัตถุดิบทั้งสามอย่างนะครับ เราจะใช้ในปริมาณที่เท่ากันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีภาชนะสำหรับใส่สูตรไล่ยุงหรือน้ำยาที่เราทำขึ้นมา มีมีดหรือคัตเตอร์นะครับ เอาไว้ปาดสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ช้อนสำหรับตวงนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการดึงเอาคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยออกมาใช้งานให้ได้มากที่สุด ประโยชน์ของสบู่ก็คือเราจะใช้กลิ่นของสบู่เป็นตัวไล่ยุง เนื่องมาจากว่ากลิ่นของสบู่เนี่ยจะเป็นกลิ่นของสารแปลกปลอมหรือน้ำมันหอมระเหยมันไม่ใช่กลิ่นของธรรมชาตินะครับ ยุงจะไม่ชอบนะครับหลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อน คุณสมบัติของน้ำตาลทรายก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการรักษากลิ่นให้คงอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งถ้าสบู่ยังมีความชื้นอยู่ จะทำให้สบู่เนี่ยสามารถส่งกลิ่นได้นานขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปอีกหนึ่งช้อน ซึ่งน้ำส้มสายชูที่เราใส่ลงไปจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยให้กลิ่นของสบู่เนี่ยมีความแรงมากขึ้นหรือฉุนมากขึ้น สำหรับน้ำส้มสายชูนะครับเราจะเติมหนึ่งช้อนหรือเติมให้พอท่วมเนื้อสบู่ก็ได้ ต่อจากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีนำไปใช้งานนะครับเราจะนำไปวางหรือตั้งไว้บริเวณใกล้ๆกับตำแหน่งที่เราทำงาน ในการตั้งหรือการวางเราควรที่จะวางไว้ในทิศทางที่เหนือลม ซึ่งถ้าเกิดมียุงเยอะเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนแล้วก็นำไปตั้งหลายๆจุดก็ได้ นอกจากที่เราจะใช้ภายในสวนแล้วเรายังสามารถที่จะนำไปไล่ยุงในบริเวณบ้านนะครับตำแหน่งที่เราจะวางในบ้านเนี่ยควรจะเป็นมุมที่อับยุงไปอาศัยอยู่เยอะสำหรับอายุการใช้งานนะครับหลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้งานได้จนกว่าน้ำส้มสายชูจะแห้งถ้าเกิดน้ำส้มสายชูแห้งแล้วเราก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปใหม่เราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับสามารถที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะไล่ยุงได้เป็นอย่างดีแล้วก็เวลาใช้งานก็เห็นผลอย่างชัดเจนเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายโดยอาศัยของใช้ที่มีอยู่ภายในครัวภายในบ้านเราอยู่แล้วนอกจากนั้นยังมีความปลอดภัยในการใช้งานซึ่งมันจะไม่มีสารตกค้างหรือเป็นพิษต่อผู้ที่อยู่ใกล้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการไล่ยุงผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้สูตรไล่ยุงจากของใช้ภายในครัวเรือนสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ